ก็วิดีโอนี้ก็รีบเข้ามาดูกันนะครับ ก่อนที่จะโดนบล็อก เพราะว่า มันแบบว่า อาจจะมีภาพโป๊เปื่อย <laughs> อาจจะโดนบล็อกได้นะครับ รีบกดเข้ามาดูกันดีกว่า
ก็ขออยู่ประมาณ2-3รอบอะ กว่าจะให้หนูมันสัก
มันหึงไหม
มันถามว่า <laughs> จะสักไปทำไมจะให้ใครดู หนูบอกหนูชอบ
ก็สวัสดีครับ ผม ก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้ามาสัก ถึงก้นนะครับ รูปภาพนี้ผมสักมาตั้งแต่ หลายปีแล้วนะ น่าจะเกิน5ปีแล้ว ตั้งแต่ลูกค้ายังเด็กๆ ตอนนั้นก็เริ่มจากสักด้านบนเล็กๆก่อน เริ่มสักจากด้านบนแล้วค่อยมาเติมลงมาเรื่อยๆครับ จนมาถึงตูดได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เริ่มจากเล็กๆนิดเอง <laughs> วนลงมาถึงตูดได้ไงก็ไม่รู้ ดูแล้วอนาคตอาจจะเต็มขาเลย <laughs> ก็ อันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่อยากสักตูดนะ คนที่อยากสักลงก้นแบบเนี้ย มันก็ลำบากอยู่นะ และอีกอย่างนึงก็เจ็บด้วย มันเจ็บมากอยู่นะ เพราะว่า ปกติน้องคนนี้ผมสัก ไม่เคยใช้ยาชาสักนิดนะ สักทั้งหลังอ่ะ ไม่เคยใช้ยาชาน้องก็ไม่เคยร้องเจ็บอ่ะ ไม่เคยบ่นเจ็บสักนิดอ่ะ แต่พอมาตรงเนี้ย ก็คือแบบ เจ็บไม่ไหวก็เลย ตัดสินใจใช้ยาชานะ ใช้เฉพาะตรงก้นนะครับ มันเจ็บมาก คือการสักตรงตูดเนี่ยมันใช้ชีวิตลำบากนะ แล้วมันก็มีหลายปัญหาเลย ปัญหาแรกคือเจ็บแหละ ปัญหาอย่างแรกนะ เจ็บกว่า สักหลังเนี่ยจุดที่เจ็บๆก็จะมีพวกกลางหลัง แล้วก็ตรงกกคอ แล้วก็ช่วงเอวใช่ไหม ที่จะเจ็บๆนะ แต่นี้พอลงมาตูดเนี่ยมันจะเจ็บทุกส่วน แล้วมันก็เป็นเนื้ออ่อน
นะใช้ยาแบบว่ามันก็พอทนได้นะพี่มันไม่ค่อยเจ็บอะไรหน่อยๆ จี๊ดๆเฉยๆแต่ถ้าไม่ใช้เลยหู ทนไม่ได้ แต่อย่างข้างล่างที่พี่สักอะ
เมื่อกี้เนี่ยนะ
เออแบบเจ็บมากเจ็บหนูทนไม่ได้ แตกต่างจากหลังเยอะอะ
หลังคือเจ็บทนได้
อืมมันทนได้มันเจ็บทนไม่ได้มันเจ็บแบบแสบ
ถ้าไม่ใช้ก็คือเรียบร้อยไปแล้ว
ๆอืม
น่าจะอีกปีหนึ่งกว่าจะมาเติมอะเนาะ
ใช่ ขนาดใช้ยังมีบางที่ที่เจ็บเลย ผมว่ามันทายาลำบาก
ก็อย่างแรกครับอย่างแรกก็คือเจ็บแล้วนะเจ็บอย่างหนึ่งแล้ว อย่างที่สองก็คือเราใช้ชีวิตลำบากนะ ก็คือมันประมาณว่า เราจะนั่งเราจะอะไรเงี้ยมันจะทำให้รอยสักมันเกิดแผลขึ้นมา ซ้ำขึ้นมาอีก พอเรานั่งมันก็จะกดทับใช่ไหม แล้วส่วนก้นเนี่ยมันจะมีแบบทับลงมาก้นกับขาเงี้ยถ้าสักลงมาตรงเนี้ยก็เปอร์เซ็นต์จะเป็นแผลสูง ตรงที่เป็นข้อพับอะนะ ไม่ใช่เฉพาะตรงก้นนะตรงอื่นที่แบบ ข้อพับไหล่จักแร้อะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ คล้ายๆกันนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกัน พอเรานั่งนั่งทับมันก็จะเกิดแผลละเกิดแผลถ้าเรายิ่งเรานั่งนานๆอ่ะ พวกคราบ ของเสียที่มันดันออกมาเงี้ย พวกน้ำเหลืองพวกอะไรเงี้ยมันก็จะไปเกาะติดกับกางเกงอีก มันจะ พอมันเกิดแผลมันก็ยากต่อการดูแลมันดูแลยากอ่ะ ข้อสองก็คือว่ามันดูแลยาก
ยิ่งกว่าทำนมมาอีกพี่เชื่อไหมในชีวิตแบบลำบาก หนูทำนมแล้วแรกกับนั่งรถระบายปอเลยอันนี้นั่งแบบนั่งไม่ได้นั่งค่อมนะนั่งเอียง นั่งเอียงไม่ได้นั่งเต็มตูดเลยนั่งแบบตูดเฉียงๆอ่ะ
อืม อืม
พอนั่งทีนึงแม่งแบบเหมือนแบบน้ำเหลืองมันออกใช่ป่ะล่ะพี่มันติดจริงๆแบบมันดูดแบบแน่นมากเลยหนูว่าค่อยดึงออกดึงออกแม่งก็แสบ
อืม แล้วตอนนี้ชินยังวะรู้ยังว่าแบบกลับไปต้องนั่งยังไงอะไรยังไงเงี้ย
กินแล้วพี่รู้แล้ว
ทำไง
หนูก็นั่งแบบ เอียงเอาเหมือนใช้เครื่องแบบข้างนั่งอะพี่ นั่งเก้าอี้ นั่งแบบเอียงเอียงเฉียง
อ๋อนั่งตูดเดียวอ่ะ
ใช่แต่หนูไม่ได้นั่งแบบเต็มตูดไงนั่งแบบเฉียง
อืมแล้วถ้ามันติดกางเกงทำไง
หนูก็ดึงออกอะเจ็บแน่
อย่างนี้ก็ต้องทนอะเนาะ
ใช่แต่หนูว่าค่อยๆแบบดึงไม่ได้มาไปดึงกึกทีเดียวนะค่อยๆแบบดึงมันก็แบบค่อยๆหลุดตามที่เราดึง
พอแบบเราดึงตรงนู้นเจ็บก็มาเปลี่ยนที่ดึงให้มันค่อยๆออกทีละนิดทีละนิดใช่ไหม
ส่วนมากมันก็แบบจะติดตรงฝั่งที่ว่าหนูนั่ง เวลาหนูเอียงไปนั่งแบบนั่งเอียงฝั่งเนี้ยฝั่งซ้าย มันก็จะติดแค่ฝั่งซ้ายนะพี่ฝั่งที่เราฝั่งขวาหนูไม่ได้นั่งใช่ปะล่ะมันก็ไม่ติด
อ๋อก็แสดงว่าพอเรานั่งปุ๊บมันจะ
มันติดตอนเรานั่งอะพี่
เหมือนกับเลือดมันไหลตอนเรานั่งด้วย
ใช่ใช่พี่
เออ
เหมือนน้ำเหลืองมันซึมด้วยพี่ซึมแบบพร้อมเลือดเลยมันก็ติดจริง
ส่วนข้อ3ที่แบบ ที่ลูกค้าต้องแบบ ต้องไอ้นี่เลยนะ ต้องคิดหนักเลยก็คือว่าเราต้อง ขอแฟนเราให้ดีอ่ะถ้าเราจะมาสักตูดคือถ้าคนที่โสดก็โอเคไปนะแต่ถ้าคนที่มีแฟนแล้วอยากที่จะสักก้น มันมีหลายสาเหตุนะที่ลูกค้าอยากสักก้นก็คือ อยากสักปิดรอยแตกรอยอะไรอย่างนี้ก็มีบางส่วนนะ แล้วก็อยากบางคนก็ชอบรอยสัก ก็สักลงมา แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องคุยกับครอบครัวก่อนเพราะว่าการที่เราจะมาสักก้นเนี้ย เราจะไม่ถอดไม่ได้นะ คือถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี้ยเราต้องไม่อายช่าง คือเหตุผลที่ต้องถอดให้หมดเนี่ยก็เพราะว่า ผมต้องมองต้องออกแบบไงต้องออกแบบภาพต้องมองจากหัวจนจดเท้าไว้นะว่า ใบ background เนี้ยใบพัดอันเนี้ย ควรจะโค้งไปทางไหนอันนี้ควรจะมนไปทางไหน รูปภาพควรจะวางยังไงอะไรยังไงเงี้ย มันไม่ใช่ว่าคุณ เปิดกางเกงลงมานิดนึง อะไรนิดนึงอย่างนี้ก็ได้นะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันต้องดูสรีระเอวความเรียวของเอว ความเรียวของก้นอะไรเงี้ย คุณนั่งแล้วเป็นยังไง พอวาดภาพออกมาเสร็จแปะแบบเสร็จปุ๊บ ตอนนอนภาพเป็นไงตอนนั่งภาพเป็นไง พออันนี้เสร็จต้องใส่กางเกงดูนิดนึง ขอบกางเกงพอนั่งแล้วมันเลยกางเกงมาไหมเลยกางเกงมาประมาณไหน ลองใส่ขาสั้นดู มันต้องออกแบบหลายๆอย่างครับมันไม่ได้ทำง่ายๆนะ การสักลงมาแบบนี้ แต่ถ้าให้ดีถ้าแบบว่าถ้าใครคิดที่จะสักลงมาก้นควรที่จะแบบ เอาแบบสักทีเดียวเลยอ่ะตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่หลังลงมาแบบเลือกภาพเดียวที่มันลงมาถึงก้นเลยนะ แบบนั้นมันจะโอเคกว่า แบบนั้นภาพมันจะสมบูรณ์แบบมากกว่าครับอย่างภาพนี้ภาพก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะเพราะว่า น้องเขาสักเต็มหลังมาก่อน ผมก็เริ่มสักเต็มหลังมาก่อนอะไรเงี้ยภาพอาจจะดูแบบไม่ค่อยเชื่อมต่อเท่าไหร่ ก็จะมีนิดนึงอะไรครับแต่ว่าผมก็พยายามออกแบบให้มันกลืนกัน เพราะว่ามีมังกร มีผู้หญิงอยู่ด้านบน ด้านล่างก็เอาเป็นหน้ากากเฮนย่าซ้ายขวา แล้วก็จะมีมังกรอ่ะ หน้ากากเนี่ยจะกัดมังกรอยู่จะคาบมังกรอยู่ จะคาบมังกรอยู่เพื่อทำให้ภาพมันเชื่อมกันให้สีมันดูแบบ กลืนกันใกล้เคียงกันนะ ก็อันนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับเห็น แบบว่าบางทีผมโพสต์รูปลงไปในโซเชียลอะไรเงี้ยก็มีแบบ หลายคนถามอยู่นะว่า ทำใจยังไงอะไรเงี้ยเวลาแบบ มีลูกค้าที่มาถอดหมดแบบเนี้ย คือถามว่า ผมรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย มันก็ ความรู้สึกก็ ประมาณว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ ก็เหมือนกับผมสักหลังปกติอ่ะ มันก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะคือจิตผมมันไม่ได้มุ่งไปในเรื่องนั้น จิตมันมุ่งอยู่ที่งานมากกว่า มันก็เลยไม่ได้อะไร บางทีลูกค้า แบบเดินแก้ผ้าเล่นกันในร้านก็มีนะผมก็ไม่ได้อะไรก็ บางทีอะเนาะ ไม่รู้ดีแบบว่า ไม่เป็นผมก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ แต่คือมันไม่ได้มีแบบ มันไม่ได้คิดอะไรเพราะมันอยู่ที่จิตมากกว่า จิตใจมันไม่ได้แบบมันไม่ได้คิดไปทางนั้นอ่ะ มัน จิตมันมุ่งอยู่ที่ เราจะทำไงให้ตรงให้ภาพมันออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้ตามที่เราต้องการอะไรอย่างนี้ มันไม่ได้ไปคิดเรื่องอย่างว่าครับหรือไม่ก็ผมก็อาจจะชินแล้วด้วยก็ได้มั้ง มันอยู่ที่ความชินด้วยแหละเพราะว่าเจอแทบทุกวันนะ ก็เห็นก็ดูก็มีลูกค้ามา แบบเนี้ยเยอะอยู่นะครับก็แทบ เดือนหนึ่งเป็น10 คนได้เดือนหนึ่งน่าจะเกิน10 คนอ่ะ มันก็เลยอาจจะแบบ ทำให้ผมชินแล้วก็ไม่คิดอะไรแล้วล่ะ มันเป็นเรื่องเหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะ ไม่ได้ว่าช่างสักทุกคนจะเป็นเหมือนผมนะ อันนี้ผมในความคิดผมเป็นแบบเนี้ยผมชินแล้วอะ ก็สมัยก่อนก็ผมก็เคยนะก็แบบว่า สมัยนั้นก็สักลูกค้าอย่างเงี้ยแหละสมัยตอนผมยัง5-6 ปีที่แล้ว ตอนแบบ ตอนมีแฟนแรกๆอะ ก็ผมก็สักอยู่เงี้ย ก็ไม่ได้บอกแฟนนะว่าผมสักให้ลูกค้าผู้หญิงแล้วแก้ผ้าทั้งหมดอะไรเงี้ย ไม่ได้บอกแฟนแล้ววันนั้นแฟนมาหาพอดี เขาก็เดินมาเข้ามา เดินเข้ามาหาผมแล้วก็ไม่ได้พูดเลยนะ เดินเข้ามาแล้วก็ มาจับเป้ากางเกงมาจับเป้าผม ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็มันก็ไม่ได้อะไร พอเขาจับแล้วเขาก็ขำแล้วก็แบบ แล้วก็เดินออกไปอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะพอเขาจับปุ๊บเขาก็รู้อะว่ามันไม่ได้ ว่าผมไม่ได้อะไร อันนี้ไม่ใช่ว่า พอผมไอ้นี่แล้วมาหาผมเป็นกงเป็นเกย์นะ <laughs> ผมก็ชอบผู้หญิงเหมือนกันนะมันไม่เกี่ยวนะ ผลก่อนจะตัดสินใจที่จะสักลงรู้สึก อายพี่มั้งไหม
ไม่อายอะคือหนูจะถามแฟนก่อน หนูไม่อาย
อืม
แต่คือที่กังวลก็คือแบบต้องถามแฟนหนูก่อนว่ามันโอเคไหม มันโอเคหนูก็มาสัก ก็ขออยู่ประมาณสองสามรอบอะ กว่าจะให้หนูมันสัก
มันหึงไหม
มันถามว่าหนูจะสักไปทำไมจะให้ใครดู หนูบอกหนูชอบ หนูก็ขอประมาณสองสามรอบอะ
อ๋อ
ก็ไม่สักว่าเอออยากสักก็ไม่สักดี หนูก็ให้มันพามา
เอาแล้วถ้าสมมุติถ้าเป็นช่างคนอื่นถ้าไม่ใช่พี่เราอายไหม
คนอื่นก็อายมั่งพี่นิดหน่อย
แต่กับพี่ไม่อาย
ไม่ อืม
สักมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ
อืม
อันนี้ก่อนที่ผมจะถ่ายผมก็ถามน้องเขาก่อนนะว่าผมก็บอกก่อน ว่าจะทำลงนะอะไรเงี้ย ก็มีลูกค้าหลายคนนะ ที่สักแบบเนี้ยผมก็ถามก่อนบางคนก็ อายก็บอกเดี๋ยวค่อยลงตอนเสร็จก็ได้พี่อะไรเงี้ย หรือบางคนก็ไม่อยากให้ลงเลยก็มีอยู่ครับ หลายคนอยู่ ผมก็ต้องให้เกียรติลูกค้านะ เดี๋ยวยังไงผมขอทำงานก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับรอบนี้นะลายนี้ยังไม่เสร็จยังเหลือลงสีครับผม รอบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมลงสี background แล้วก็สีดำ ที่หน้ากากสีดำรองพื้น เพื่อไว้รอลงสีในรอบหน้า เดี๋ยวดูตอนเสร็จใกล้ๆกันผมจะ ให้ดูบางส่วนนะ ดูเต็มๆไม่ได้เดี๋ยว วิดีโอจะโดนลบอัตโนมัติ เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวใกล้ๆก็ได้แล้ว โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ดูคลิปผมมาบ่อยๆ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ